เรียนคณะกรรมการคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้สำนักงานเขตการพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 12 โดยกลุ่มของกระผมจะมีสมาชิกดังนี้ 1. นายธนากรเพชรดำม.5/1 เลขที่ 4 2. นายธรรมธรบุญบาลม.5/1 เลขที่ 6 และกระผมนายรัชนนท์แนมจันทร์ม.5/1 เลขที่ 12 คุณครูที่ปรึกษาคุณครูคณิษฐาสุขทิพย์ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากผู้วิจัยได้มองเห็นว่าในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้นั้นมีพันธุ์พืชจำนวนมากทั้งขึ้นเองและมีผู้นำมาเพาะปลูกไว้นั้นมีหลากหลายชนิดมากพันธุ์พืชแต่ละชนิดนั้นมีเอกลักษณ์ต่างๆและประโยชน์ที่แตกต่างกันไปและในบางพันธุ์พืชมีลักษณะบางชนิดที่มีลักษณะหรือประโยชน์ที่เหมือนกันมากมายแต่นักเรียนทั้งในและนอกโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้นั้นไม่มีความรู้ในทางพันธุ์พืชเหล่านี้นักเรียนเหล่านี้จึงต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์พืชเหล่านี้แต่ไม่มีแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดหรือเพียงพอที่จะนำไปศึกษาและต่อยอดได้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวทางกลุ่มของข้าพเจ้าจึงตั้งใจศึกษาหมวดหมู่และจำแนกหมวดหมู่ตามลักษณะและประโยชน์ของพันธุ์พืชและจึงนำมาจัดทำเป็นข้อมูลพันธุ์ไม้ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลให้นักเรียนทั้งในและนอกโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้นำไปศึกษาหาความรู้และนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดได้
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อสำรวจและศึกษาพันธุ์ไม้ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ 2. เพื่อนำข้อมูลจากการสำรวจมาจัดแบ่งหมวดหมู่จำแนกพันธุ์พืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ครับ ขอบเขตการศึกษานะครับ 1. การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาเฉพาะพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้และนำผลจากการศึกษามาจำแนกตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 5 ประการ คือลักษณะของใบลำต้น ราก ดอก และประโยชน์ของพืชครับ 2. ผู้วิจัยทำการศึกษาพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้เฉพาะบริเวณโรงอาหารโรงจอดรถอาคาร 2 และบริเวณสนามฟุตบอลครับ นิยามศัพท์ที่ใช้ในโครงงานนะครับ พืชหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้สืบพันธุ์ได้เคลื่อนไหวได้แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับบริเวณหมายถึงพื้นที่ภายในรอบขอบเขตที่กำหนดไว้ครับพันไม้หมายถึงต้นไม้ต่างๆหลากหลายชนิดเป็นคำหนึ่งที่ใช้เรียกป่าไม้ปนกับหลายๆต้นครับพันธุ์พืชหมายถึงพูดเรื่องพันธุ์ของต้นไม้ครับ ระยะเวลานะครับ พฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องครับ 1. แนวคิดเกี่ยวกับพืช ความหมายของพืชความสำคัญของพืช 2. แนวคิดเกี่ยวกับการจำแนกพืชจำแนกตามลักษณะของพืชตามประโยชน์ของพืชตามบริเวณที่พบในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ครับ วัสดุนะครับพืชชนิดต่างๆในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ที่ใช้สำรวจครับ อุปกรณ์นะครับกล้องในกรณีนี้ใช้กล้องจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับสมุดที่ใช้ในการจดบันทึกและเครื่องเขียนครับ วิธีการดำเนินการนะครับ 1. เตรียมอุปกรณ์และเริ่มเดินสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ 2. เมื่อเจอพืชชนิดต่างๆให้ถ่ายรูปไว้ในส่วนต่างๆของพืชเช่นใบลำต้นโคนต้นกิ่งก้านเป็นต้นครับและถ่ายภาพสถานที่ไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการใช้บันทึกครับ 3. จดบันทึกส่วนต่างๆของพืชว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างโดยบันทึกเป็นภาพรวมไว้ก่อนครับ 4. ทำขั้นตอนที่ 2 และ 3 วนจนได้ข้อมูลของพืชที่หลากหลายบริเวณ ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ครับ 5. เรียบเรียงพืชทั้งหมดเพื่อใช้ในการศึกษาขั้นต่อไปครับ 2. ขั้นตอนการเปรียบเทียบและแบ่งประเภทตามเกณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในกำหนดไว้ในบทที่ 2 ครับ 1. นำพืชชนิดต่างๆ มาเปรียบเทียบและหาข้อมูลแตกต่างระหว่างพืชแต่ละชนิด รวมถึงหาข้อมูลที่เหมือนกันระหว่างพืชแต่ละชนิดอีกด้วยครับ 2. นำพืชทั้งหมดมาจัดแยกและจำแนกประเภทของพืชตามเกณฑ์ต่างๆ ที่ได้มาจากบทที่ 2 ครับ
ผลการดำเนินการ ตารางที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของพืชกลุ่มตัวอย่าง โดยแบ่งได้ทั้งหมด 3 คอลัมน์ ได้แก่ ชนิดของพันธุ์ไม้ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ และวงศ์ ตัวอย่างพืช เช่น หูกระจง หรือแผ่บารมี ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Terminalia ivorensis Sheafe วงศ์ Combretaceae ไทรย้อยใบทู่หรือไทรย้อย ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Ficus microcarpa วงศ์ Moraceae คลาริบบิน ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Calathea rufibarba Fenzl วงศ์ Marantaceae ตารางที่ 2 การจำแนกพืชตามลักษณะของดอก โดยมีทั้งหมด 2 ลักษณะ ได้แก่ พืชดอกและพืชไร้ดอก พืชดอก เช่น ไทรย้อยใบทู่ เฮลิโคเนีย แววมยุรา ข่อย พืชไร้ดอก เช่น หูกระจง คลาริบบิน เฟิร์นกูดดอย ปาล์มหางกระรอกครับ ตารางที่ 3 การจำแนกพืชตามลักษณะของเส้นใบพืช โดยมีทั้งหมด 2 ลักษณะ คือ เรียงตัวแบบร่างแหและเรียงตัวแบบขนาน ตัวอย่างของพืชที่มีการเรียงตัวของเส้นใบแบบร่างแหนะครับ เช่น หูกระจง ไทรย้อยใบทู่ ข่อย จิกสวน ส่วนตัวอย่างของพืชที่มีการเรียงตัวของเส้นใบแบบขนานนะครับ เช่น เตยด่าง ปาล์มหางกระรอก เข็มกุดั่น สนสามใบ ตารางที่ 4 การจำแนกพืชตามลักษณะของลำต้น โดยมีทั้งหมด 3 ลักษณะ ได้แก่ ไม้ยืนต้น ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุกครับ ไม้ยืนต้น เช่น หูกระจง ไทรย้อยใบทู่ จิกสวน มะขามป้อม ไม้พุ่ม ได้แก่ ต้นเข็ม หมากผู้หมากเมีย และไผ่ครับ ไม้ล้มลุก เช่น คลาริบบิน หูปลาช่อน ว่านอ้ายใบ้ ชายผ้าสีดา ตารางที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นตารางสุดท้าย คือการจำแนกพืชตามลักษณะของราก โดยมีทั้งหมด 3 ลักษณะ ได้แก่ รากแก้ว รากฝอย รากอากาศ รากแก้ว เช่น จิกสวน มะขามป้อม ราชพฤกษ์ เข็มกุดั่น รากฝอย เช่น มะพร้าว ต้นเข็ม แววมยุรา เตยด่าง รากอากาศ ได้แก่ ไทรนิโครธ โพธิ์ ชายผ้าสีดา และไทรย้อยใบทู่ครับ สรุปผลการวิจัย การวิจัยเรื่องการส่วน ขออภัยครับ การวิจัยเรื่องการสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ สามารถสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ 1. ผลจากการศึกษาการจำแนกพืชตามลักษณะของดอก พบว่ามีพืชที่เป็นพืชดอกทั้งหมด 19 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 70.37 และมีพืชที่เป็นพืชไร้ดอกทั้งหมด 8 พืชตามลักษณะของเส้นใบพืช พบว่ามีพืชที่มีเส้นใบเรียงตัวแบบร่างแหทั้งหมด 16 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 59.26 และมีพืชที่มีเส้นใบเรียงตัวแบบขนานทั้งหมด 11 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 40.74 3. ผลจากการศึกษาการจำแนกพืชตามลักษณะของลำต้น พบว่ามีพืชที่เป็นไม้ยืนต้นทั้งหมด 16 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 59.26 มีพืชที่เป็นไม้พุ่มทั้งหมด 3 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 11.11 และมีพืชที่เป็นไม้ล้มลุกทั้งหมด 9 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 33.33 4. ผลจากการศึกษาการจำแนกพืชตามลักษณะของราก พบว่ามีพืชที่มีรากแก้วทั้งหมด 14 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 51.85 มีพืชที่มีรากฝอยทั้งหมด 12 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 44.44 และมีพืชที่มีรากอากาศทั้งหมด 4 ชนิด คิดเป็นร้อยละ 14.81 โดยอาจมีพืชบางชนิดที่มีโครงสร้างแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อม ซึ่งแต่ละโครงสร้างอาจมีประเภทของรากที่แตกต่างกันได้ครับ อภิปรายผล ผลการวิเคราะห์การสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ สามารถสรุปผลการวิจัย โดยมีประเด็นสำคัญที่ผู้วิจัยสามารถนำมาอภิปรายผลดังต่อไปนี้ 1. ผลการศึกษาการสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ พบว่าพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ถูกจัดวางไว้ในพื้นที่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ตามเกณฑ์ต่างๆ ที่สามารถสังเกตจากภายนอกได้ง่าย เช่น ลักษณะของดอก ลักษณะเส้นใบพืช หรือลักษณะลำต้น เพื่อความสวยงามของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ 2. ผลการนำข้อมูลจากการสำรวจมาจัดแบ่งหมวดหมู่จำแนกพันธุ์พืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ 2.1 พืชที่มีชนิดต่างกันสามารถจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันหรือแตกต่างกันได้ โดยใช้หลักเกณฑ์ในการแบ่งแยกพืชแต่ละชนิด สุดท้ายนะครับคือข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้ ผู้วิจัยขอเสนอแนะเพื่อเป็นแนวทางในการสำรวจพืชในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ดังต่อไปนี้ 1. นำข้อมูลที่ได้มาจาก การวิจัยเพื่อใช้ ขอไปครับไปใช้เป็นแนวทางในการศึกษาเกี่ยวกับการแบ่งแยกพืชที่อาจจะได้ทำการศึกษาในอนาคต 2. นำข้อมูลที่ได้มาจากการวิจัยมาเก็บรักษาไว้ โดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้เป็นคนเก็บรักษา เพื่อจะสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคตครับ ข้อเสนอแนะเพื่อการทำวิจัยครั้งต่อไป คือ 1. ควรมีการแบ่งแยกพันธุ์ไม้เป็นกลุ่มๆตามเกณฑ์ต่างๆ ที่ใช้การแบ่งกลุ่มที่เยอะกว่านี้ครับ 2. ควรมีการสำรวจและศึกษาพันธุ์ไม้ในบริเวณทั้งหมดของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ในครั้งนี้กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ